สรุปผลการดำเนินงานไตรมาส 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 สกร.ระดับอำเภอท่าม่วง ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาญจนบุรี มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน โดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เพื่อนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลในการดำเนินงานตามบทบาทภารกิจดังนี้ 1. จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษาจำนวน 3 โครงการ คือ 1.1 โครงการส่งเสริมสุขภาพและรู้คิดรู้ทันป้องกันยาเสพติดสำหรับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอท่าม่วง วันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ณ ห้องประชุมมณีการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาญจนบุรี 1.2 โครงการศึกษาเรียนรู้เรือพระราชพิธีในขบวนพยุหยาตราทางชลมารค วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร 1.3 โครงการส่งเสริมทักษะด้วยกระบวนการลูกเสือสกร.ต้านยาเสพติด วันที่ 23-25 ธันวาคม 2567 ณ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ ถ้ำธารลอด ตำบลเขาโจด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี 2. การสำรวจข้อมูลประชาชนอายุ 15-60 ปีที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ตกหล่น ออกกลางคัน และหลุดออกจากระบบการศึกษา 3. การดำเนินงานตามโครงการ Thailand Zero Dropout ร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ. เพื่อให้ประชาชนที่ไม่อยู่ในระบบการศึกษาให้ได้รับการศึกษา การฝึกอบรมอาชีพ หรือการพัฒนาฝีมือเพื่อการมีงานทำตามนโยบายเรียนดีมีความสุข 4. ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น ร่วมพิธีวางพวงมาลาวันปิยมหาราช วันที่ 23 ตุลาคม 2567 ณ หอประชุมอำเภอท่าม่วง ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ รัชกาลที่ 9 วันที่ 5 ธันวาคม 2567 ณ หอประชุมอำเภอท่าม่วง ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ปล่อยปลา และปลูกหญ้าแฝก วันที่ 5 ธันวาคม 2567 ณ วัดบ้านใหม่ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 ธันวาคม 2567 ณ วัดชัยชุมพลชนะสงคราม จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกิจกรรมงานกาชาดในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว โดยนำบุคลากรร่วมดำเนินการมัจฉากาชาดและส่งบุคลากรเป็นพิธีกร และร่วมกิจกรรมงานกาชาดประจำปี 2567 ณ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร ร่วมกับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และกระทรวงศึกษาธิการ โดยนำผลิตภัณฑ์จักสานจากเส้นกระดาษของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลท่าตะคร้อไปจัดแสดงและจำหน่าย พร้อมทั้งจัดสาธิตและฝึกอาชีพการจักสานเส้นกระดาษให้กับผู้สนใจที่มาชมงาน นอกจากนี้ สกร.ระดับอำเภอท่าม่วง ยังได้สนับสนุนส่งเสริมให้ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 13 แห่งดำเนินการปรับปรุงพัฒนาและดูแลรักษาสกร.ระดับตำบลตามแนวทางสกร.งามตาประชาชื่นใจอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือการดำเนินกิจกรรมในไตรมาสที่ 1 ของสกร.ระดับอำเภอท่าม่วงตามบทบาทภารกิจ โดยสามารถดำเนินกิจกรรมและเบิกจ่ายงบประมาณตามที่ได้รับการจัดสรรเสร็จสิ้น 100%